เป็นยังไงคะเมื่อกี้ถามก่อนความรักพอหลังโมเน่นะคะ
ก็หลังจากดูละครเวทีเรื่องนี้เสร็จรู้สึกว่า มันอิ่มเอมใจไปหมดเลย สนุกมากแล้วก็ครบทุกรสมากเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
หลังจากที่ผมดูเสร็จเนี่ย ก็คือตอน finale กันอ่ะผมมาลุกขึ้นมาตบมือนะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็แบบเล่น
ตบมือเลยสนุกมาก
ใช่
แล้วก็อยากบอกว่ามันเป็นละครเวทีที่อุ้ยเสียงหลง
เป็นละครที่ดีอีกหนึ่งละครเวทีครับเพราะว่าเราอินทุกในทุกฉากในทุกตอนคือพี่นักแสดงทุกคนเอาอยู่มาก
ใช่ อืม
เราไม่ทันสังเกตเลยว่าฉากเปลี่ยนเมื่อไหร่ แต่เราโฟกัสพี่นักแสดงมากรู้สึกว่าเออมันดีแล้วเราอินมาก
ใช่แล้วด้วยความที่เหมือนพวกผมทั้งสี่คนอ่ะเป็นครั้งแรกที่มาดูละครเวทีคือไม่คิดว่ามันมีเขาเรียกว่าทีมงานเทคนิคต่างๆ ที่แบบว่าใช้คนเยอะมากแล้วทุกอย่างคือมันต้องใช้ความซ้อมอะไรหลายอย่าง ความพร้อมเพรียงกันแล้วก็ฝีมือที่ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะแบบสีอย่างที่เขาบอกไปคือแสง ฉาก เสียงการร้องมุกแม้กระทั่งมุกตลกหรือบทบทละครก็ตามคือแบบอู้
มันทำให้เรารู้เลยว่าแบบนักแสดงทุกคนอ่ะซ้อมกันมาหนักขนาดไหน ตั้งใจขนาดไหน
ใช่แล้วยิ่งใครที่แบบเป็นแฟนคลับพี่คริสอ่ะพี่การหรือแบบพี่ๆนักแสดงอื่นอยู่แล้วคือ มารอบเนี้ยอยากบอกว่าฟินแล้วฟินฟินไม่ซ้ำรอบเพราะเหมือนพี่เขาบอกมาว่าแต่ละรอบที่แสดงอ่ะไม่เหมือนกันด้วย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ผมจะเสริมเรื่องเพลงเฉยๆคือเลือกเพลงได้เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนั้นมาก moment ตอนนั้นมากคืออินอินกับมันมากๆครับ
นักแสดงทุกคนต้องบอกว่าร้องเพลงดีมากๆ ดีมากจริง ๆ คือแบบทำให้เราร้องตามได้เลยอ่ะ <laughs> แบบเราร้องตามไปกับนักแสดงทุกท่านเวลาร้องเพลงออกมาเลย
เพลงที่ใช้ร้องแบบจำเพลงนะคะ
รู้
เกือบทุกเพลงเลยนะครับ
รู้จักหมดทุกเพลงครับอุ้ยจะบอกว่าเราแบบ มันก็เป็นเพลงแบบมันมีเพลงทั้งยุค เก้าสิบ หรือเพลงแบบที่เหมือนทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วอ่ะก็คือไม่ว่าใครที่มาครับร้องได้หมดร้องตามได้หมดเลยทุกเพลง ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับลิขิตรักชิงบัลลังก์ครับ
ครับผมเอาเลยครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับ
ห้ามพลาดนะครับ
เป็นตัวเป็นตัวเวทีเนาะมันย้อนไปถึงแบบประเทศเกาหลีอะไรอย่างนี้เนาะแบบประเทศที่เราชอบไหม
อะไรนะครับ
ย้อนยุคย้อนยุคชอบไหมชื่นชอบไหม
ชื่นชอบไหมอะยังไง
คือละครย้อนยุคอะเราเราจะเคยเห็นแบบเราเคยดูมาหลายเรื่องคือแบบมันที่ชอบอยู่แล้ว แต่มันมีความย้อนยุคที่แบบว่าใส่ใส่มุกข้ามยุค
ใช่ใช่ใช่คือแบบดีมากแล้วก็แบบนักแสดงทุกคนต้องบอกว่า แบบอะไรนะพูดภาษาเกาหลีกันแบบเออเป๊ะมากแบบท่องกันมาแบบดีมากเลยจริงๆครับผม
มันเป็นละครเวทีที่เหมือนแบบข้ามเวลาจะดูยุคไหนก็ได้สนุกเลย
ใช่ใช่ ย้อนยุคแต่ไม่ย้อนแต่แบบมุกไม่ย้อนยุคตาม
อ่าอืมใช่ครับ
ชอบประทับใจคนละหนึ่งค่ะว่าหนึ่ง
อ๋อ
ประโยคที่แบบเราประทับใจ
โอเค อ่ะผมชอบ มุก มุกของพี่กันครับ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผมผมชอบฉากเปิดตัวของนักแสดงทุกตัวที่แบบเปิด character ตอนเดินออกมาแบบที่มี dancer เยอะๆอย่างเงี้ยดูอลังการดูแบบดูแบบดูดีมากเลยครับ
มีซีนที่ให้กรี๊ดทั้งโรงครับ
อ่าชอบฉากเป็นฉาก love scene แล้วกันครับ ดีมากครับ แต่ของใครที่ไม่บอกนะ
ประมาณนี้ ไม่บอกนะ
<laughs>
ไปดูกันครับ
มีด้วยเหรอ
อ่าไม่รู้ดีฝากด้วยครับทุกคน
ฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย